ไปถามเขาน่ะ
แป้งอยู่ประเทศลาวพุ่นน่ะ
เอออยากมากคืออย่างนี้
แล้วเจ๊
ปลูกแตง
ถูกแต่
บักแตง
มื้อนี้บ่ได้ไปข้างนอกบ่นวดอยู่เฮียนบ่มื้อนี้
บ่
บางย่านบ่เจออยู่ <laughs> ย่านเจ้าไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะ
เมื่อวานไปอยู่มื้อนี้บ่ได้ไป
บ่
มื้ออื่นยังสิไปมื้ออื่น
มื้อไปไสไปนวดไสมื้อ
มื้ออื่นไปห้วยเม็กกับไอ้ผู้โดนเขาโทรมานัดไว้แล้ว
อืม
ด้านอันตลาดนี่ไหมยายถานี่ไหม
อืม
ขันนวดนวดก็นวดสิหาคนบ่ได้อยู่หั่น
บ่
เออ ไปหมดเมื่อแล้วอยู่หั่นคันไปนะคันได้ไปออกไปเขาเจ้านวดพร้อมกันหมดเลย
หมองเดียวพอเลยตอน
อืม
ถือบ่อาหารเจเดียนถือเลขบ่
บ่ถือ
ข้อยก็บ่ได้เอาข้อมูลเก่ามามันเขาเลขวิ่งบ่
เขาวิ่งเด้อ
เขาวิ่งบ่
วิ่ง7เน้น7มี70 71
ว่ามันเขาเลขวิ่งนั่นแหละอยู่เฮียนบ่ได้ข้อมูลมา
เลขวิ่ง
เขาเลขวิ่ง วันนี้อาจารย์ส่งมาให้ไป
ส่งมาแล้ว
บ่คะ
เดี๋ยวเราหาเบิ่งเพิ่นอยู่ไสวะ เพิ่นก็ส่งมาหลายมื้อแล้วล่ะ เอ้า
กับมาอันมาย่ำกลางเว้นย่านบ่เจอเจ้าเลยบ่มาต้องมาย่ำแลงย่ำค่ำ
งวดนี้งวดวันที่4วันที่4เดือน1เพิ่นให้มาบนวิ่งเก้า
วันที่4เดือน1ยังไง
โอ้วันที่4เดือนวันหนึ่งเดือนสี่
วันที่ 1เดือน 4 ตัวเจ้าคือเว้ากลับกัน <laughs> วันที่1เดือน
อืม
4กับวันที่1เมษายนนี่แมันบ่
อืม
วิ่งยังก่อน
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าเก้าตัวเดียวบ่
วิ่งเก้า แมน วิ่งเก้ากับแปด ตัวร่องแปด
เน้นเลขเก้าแม่นบ่
แมนเน้นเลขเก้าวงเลขเก้า
ค่ะ
สองตัวกับซิมี่94 95
94 95
84 85
84 85
มีเพิ่นให้สามตัวมาเลยดินั่ง ไอ
บ่เลขสองตัวมีซ้ำนี่บ่
้ แมน
เพิ่นเน้นชุดใดมานี่
เพิ่น
94 95 84 85
อันนี้คือบนดิอันนี้คือบนดินั่ง
แม่น
เพิ่นเน้นเพิ่นเน้นเพิ่นเน้น94
เป็น94ค่ะ
แล้วบัดนี้สามตัวเพิ่นให้มา295
วันนี้ 295
294
294ค่ะ
แล้วก็894
894
594
594
แล้วก็284
284
285
285
นั่นล่ะแต่ว่าตัวเน้นเพิ่นสิเน้นตัว295วงกลม
เน้น295
294เออนั่นล่ะสองตัวเพิ่นวงกลมไว้ แล้วบัดนี้เพิ่น
ข้างล่างบ่ค่ะ
ข้างล่างสิมี เบิ่งดูข้างล่างตัวไหนนะพี่จ๊ะ มีข้างล่างมี1กับ5วิ่งอ่ะ วิ่ง1กับ5
วิ่ง1กับ5เพิ่นเน้นตัวใดคะ1กับ5
1กับ5เพิ่นเน้น1
เน้น1
แล้วก็สองตัวมี15 17 18
15 17
18
18มี3คู่เท่านี้บ่
ใช่
เน้นคู่ใด
ข้างล่าง เน้น15
เน้น15
วง15
เมื่อแล้วมันปะค่ะ
แมน
นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะให้เบิ่งเด้อ เห็นเบิดปะเนาะเนาะ เดี๋ยวค่ะคนโฆษณาขายของเยอะเพิ่นไปก่อน นะคะแนวทางของเก้เดือนนะคะเลขวิ่งบนวิ่ง9กับ8เน้นที่เลข9นะคะเลข2ตัวนี่94 95 84 85นะคะเลข3ตัวบน295 294 894 894 594 284 285นะคะเน้นที่294กับ295นะคะ สำหรับข้างล่างนี่เลขวิ่งเลขแล่น1กับ5เน้นที่เลข1 นะคะ
มีสองหาแม่แม่
จับคู่ให้15 17 18 เน้นที่15นะคะ
แบ่ง หาร้อยสอง
จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางของเจ๊เดือนนะคะ บางครั้งค่ะว่าเขา2ตัวก็จะเขาเลขวิ่งนะคะของเจ๊เดือนนะคะ
บัดนี้เพิ่นทางอันมาฝันเนาะ เพิ่นได้เลขตัวนี้มาแล้วจ้ะแล้วมาบอกให้ฟังว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปหาป่าไปเจอผู้เฒ่า
ค่ะ ค่ะ
เฒ่า เฒ่าเฒ่าแบบ
งวดนี้บ่
เฒ่า เออนี่ละเพิ่นโทรมาแล้วบอกให้เฮาฟังนี่ล่ะ อันเฒ่าเฒ่าว่าซั่นว่า บัดนี้ผู้เฒ่าเลยบอกว่าให้เดินไปทางนี้ว่าซั่นว่าย่างเข้าไปแล้วไปเจออุโมงค์เข้าไปแล้วไปเจอพญานาคตัวบักใหญ่โคตรคือแบบพญานาคเฝ้าทรัพย์ไหมแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
โคตรลงงโตบักใหญ่ บัดนี้พญานาคก็อ้าปากขึ้น ลูกเหรียญหาบักใหญ่เลยลงลนมาแล้วละมือรับเอา
ค่ะ
เออมือเราละรับเอา เราก็เลยว่ามันเขาก็เลขเล่าแม่นบอก
อืม แล้วตีว่าจังใดบัดนี้
950เพราะว่ามือรับเอา
มันบ่มีแต่950มีแต่ 9495
บ่แม่น 9495นั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นก็เลยมาบอกว่าให้เอาลง950เอาไปหยอดก่อน
อืม
50ก่อนสินะ
อืม
เพิ่นก็เลยอันนี้
ข้อยเห็นเจ้าหอบยาสีฟันมาเดี๋ยวหั่น
เออแม่นแล้วก็ที่จะเอายาสีฟันนี่มาโฆษณาขาย
ไปมาให้เพิ่นเบิ่งกันนะยาสีฟันนี่
นี่ยาสีฟันนี่
ยาสีฟันนี่หยัง
ดีเด่น สมุนไพร
บ่
หลอดละ100
ที่เจ้าว่าใส่ดีๆนั่นบ่ สรรพคุณคือหยังเนี่ยเอา
สรรพคุณมันเกี่ยวกับปากไหมปากสะอาดแล้วก็เฮ็ดให้ปากเป็นแผลปาก
เข้ม
มันน่าไปเสียบปลั๊กนะลูกไอ้มันเฮ็ดให้ปากเป็นแผลปากหยังนี่ไหม
ค่ะ
มันดีไหมมันปาก
อร่อย
แมนหลอดละ100แต่ว่ามันก็ใส่ดีไงก็เลยว่าอยากเอามาบอกไอ้ FC
ค่ะ
เออใส่ประจำ
ค่ะผู้ใดสนใจก็ทักมาเด้อค่ะ
แมน
แต่จะ เบอร์โทรยังก็เจ๊
098
098 098
985
985
9495
9495 โอ้
อืม
เกือบเขียนบ่เบิดเด้อพี่น้องเว้ย นะคะเบอร์โทรเจเดือนนะคะ098 985 9495นะคะผู้ใดสนใจยาสีฟันนะคะ98 098 985 9495นะคะ
อืม
แต่ว่าแนวทางตัวเลขกับเป็นนี้สิเด้อค่ะเพิ่นใหายเลขวิ่งเลขแล่น9กับ8นะคะข้างบน
อืม
เน้น9นะคะเลข2ตัว94 95 84 85นะคะ เลข3ตัวนี่294 295 894 594 284 285นะคะเน้นที่295กับ294นะคะ สำหรับเลขข้างล่างนี่วิ่ง1กับหาเน้นที่เลข1 1 หา17 18เน้นที่15นะคะผู้ใดสนใจยาสีฟันกันนี่เด้อค่ะเบอร์โทรเจเดือน098 985 9495นะคะเบอร์โทรเจเดือนนะคะติดต่อเจเดือนโดยตรงนะคะสำหรับยาสีฟันนะคะ
แล้วก็คันมันบ่เอาไว้มาแลกให้แลกให้ ต้องเอามาให้ตูจะฝากทั้งหมด
แคปหน้าจอไว้นะคะ
40 60 บาท 10 บาท เพราะว่าบางหันยายดอกเอาแบ่งพันมาให้ตู
ขอบคุณเจเดือนหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะวันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกับเจเดือนนะคะ95 โอ้
อืม
เกือบเขียนบ่เบิดเด้อพี่น้องเว้ย นะคะเบอร์โทรเจเดือนนะคะ098 985 9495นะคะผู้ใดสนใจยาสีฟันนะคะ98 098 985 9495นะคะ
อืม
แต่ว่าแนวทางตัวเลขกับเป็นนี้สิเด้อค่ะเพิ่นใหายเลขวิ่งเลขแล่น9กับ8นะคะข้างบน
อืม
เน้น9นะคะเลข2ตัว94 95 84 85นะคะ เลข3ตัวนี่294 295 894 594 284 285นะคะเน้นที่295กับ294นะคะ สำหรับเลขข้างล่างนี่วิ่ง1กับหาเน้นที่เลข1 1 หา17 18เน้นที่15นะคะผู้ใดสนใจยาสีฟันกันนี่เด้อค่ะเบอร์โทรเจเดือน098 985 9495นะคะเบอร์โทรเจเดือนนะคะติดต่อเจเดือนโดยตรงนะคะสำหรับยาสีฟันนะคะ
แล้วก็คันมันบ่เอาไว้มาแลกให้แลกให้ ต้องเอามาให้ตัว จะฝาก
แคปหน้าจอไว้
40 60 บาท
10 บาท
เพราะว่าบางหันยายดอก
ขอบคุณเจ๊เดือนหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็ขอให้เอฟซีโชคดีกับเจ๊เดือนนะคะ